ศรัทธาทั้งหมู่ทั้งมวล วันนี้เป็นวันสำคัญทางศาสนา เป็นวันศีลใหญ่ศีลหลวง เป็นวัน มาฆบูชา วันที่ พระพุทธเจ้าได้ เทศนาธรรม เทศนาคือกับเป็นวันเพ็ญเดือน 6 ขึ้น15 ค่ำวันเพ็ญ มาฆบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญ คือมีเหตุการณ์สี่อย่าง ที่เกิดขึ้น เป็นวันเพ็ญหนึ่ง วันที่พระพุทธเจ้า ได้เทศนา ธรรมะกับ วัคคณสูตร มีพระสงฆ์มาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกัน 1,250 รูป โดยมิได้นัดหมาย พระสงฆ์ 1,250 รูปนี้ เป็นเอหิพุทธภิกขุ คือเป็นพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าบวชคือ เป็น มีสิ่งสำคัญสี่อย่างเกิดขึ้น ในศาสนาพุทธ ก็ บางคน ต้องทบทวน บางคนบ่ได้ ตี้คนเก่าคนเดิมเปิ้นหาฮู้ แต่ในโฮงเฮียนบ่าเดี่ยว วิชาหน้าที่พลเมืองมีหรือเปล่าบ่ฮู้ สมัยตุ๊เป๋นนักเรียนได้เฮียนหนังสือ ถ้าวันศุกร์มา ตางโฮงเฮียนเปิ้นเอานักเรียนมารวมกั๋นเสร็จแล้วเปิ้นสวดมนต์ก่อนปิ๊กบ้าน ในวันศุกร์เนาะ ก็เลยเท้าความเก่าความหลังหื้อ แล้วก็เท้าความเรื่องวันสำคัญในวันนี้คือเป็นวัน สำคัญทางพุทธศาสนาวันหนึ่ง ซึ่งชาวพุทธทั้งหลายปฏิบัติ ในตอนค่ำจะมีคนมา เวียนเทียน วันนี้เป็นวันที่ทุกคน ต้องพึงปฏิบัติ ถือศีล ศีลห้า คือได้ บางคนบ่เข้าใจ ว่าทำไม ศรัทธาจะต้อง นับถือศีลห้า อันนี้เป๋นข้อตี้พระพุทธเจ้าเปิ้นได้บัญญัติไว้ มี ศีลห้ากำเดียวเฮาก็ได้ฮับศีลจากพระสงฆ์ นะ แล้วก็หื้อไปปฏิบัติ เป๋นศีลจรรโลงตี้ทำหื้อผู้คนอยู่ร่วมกั๋นโดยสงบสุข ก็เลย ได้อู้หื้อหมู่เฮาฟัง มี แหมอย่างนึ่งวันนี้ ตางวัดใค่บอกศรัทธาเรื่องกับเรื่องกรรมการ เรื่องก๋านเงินก๋านทอง แต่ว่า ผู้คนตี้เป๋นกรรมการก็ดี เป๋น คนดูแลจ้วยกั๋นตั้งวัดก็ดี มาบ่ครบ ตางวัดก็เลยขอตัดยอดมาอู้เรื่องนี้เตื้อ แล้วก็จะมาอู้เรื่อง ก๋านเตรียมเรื่อง ก๋านตอดผ้าป่า ซึ่งเฮาจะเอาเงินเนี่ย เงินตี้ พึงจะได้ จะเอามาสมทบในก๋าน สร้างเมรุปลอดสารพิษตี้ป่าจ๊า เฮามีหนังสือ ได้ร่างออกมาอยู่ ยังบ่ครบรายจื้อเจ้าศรัทธาเตื้อของจ้างกระดาษ และของป๊าวล้อม ตี้มันตกหล่นไป เฮาได้ทำหนังสือเป๋นตั๋วร่างออกมาหื้อได้อ่าน แล้วก็ อันตี้มันขาดไปไปพิมพ์เพิ่ม อันนี้ตั๋วร่าง บ่ใจ้ตั๋วแต๊เตื้อ จะทำเมรุ จะทอดผ้าป่าในวันตี้ 7 เมษา เอามาสมทบเงินอันเก่า เงินตี้ ลูกบ่าวของ ป้อบุญศรี แม่ศรี อุปาลี ได้ร่วมบริจาคไว้จ๋ำนวน 500,000 บาท แล้วก็ได้ฮับเงินสมทบมาแหม สองราย รายละ 1,000 บาท มีของโรงทาน ปี้น้องตังคริสตจักรกับของ อยู่ตี้ลายคันทองและจื้ออยู่ก็เป๋น อาทิตย์ 1,000 บาท เดี๋ยวนี้เฮามี เงินทั้งหมด 502,000 บาท โดยมีคณะกรรมการดูแลอยู่ ก็เลยแจ้งหื้อหมู่เฮาได้ฮับทราบ ผู้ที่จะร่วมสมทบ ในก๋านแป๋งเมรุ คือ สมทบว่า จะ สมมุติว่าตุ๊ลุง จะขอ ร่วมสมทบผ้าป่า แล้วก็เขียนจะแลง เขียนใส่กระดาษไว้ว่า ขออุทิศส่วนบุญกุศลไปยัง พ่อ เนาะ ป้อตุ้ย แม่อุ้ย อย่างของตุ๊ลุงเนาะ อย่าง ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างว่า ครอบครัว ตุ๊ลุงธำรงค์ ครอบครัวนี้ขออุทิศส่วนบุญกุศลไปหื้อป้อน้อยหมา แม่จันเพ็ง แม่คำปิน ป้อปาน น้าปาน ป้อสุพล แม่คำแปง อ้ายทวี ทรงชัย หลานตี้ต๋ายไป แล้วก็ถ้าตางสายตางเมียก็ขออุทิศส่วนบุญกุศลไปหื้อป้ออุ๊ย แม่อุ๊ย ป้อ ผู้ตี้วายชนม์ไป ตี้อู้ไว้เพราะว่า คนตี้ มีครอบครัวและคนตี้เปิ้นต๋ายไปเมินละ บางคนบ่ได้ตานหาเปิ้น คือเปิ้นได้กิ๋นได้บริโภคก็เนาะ ก็อู้หื้อหมู่เฮาได้ฮับทราบ ลักษณะก๋านถวายผ้าป่าคือเป๋นอย่างอี้ พอเรียบร้อยแล้วได้เงินมา บ่เอามาเปาะ ตึงหมู่ตึงมวลเปาะกะ เปาะเป๋นจ๋ำนวนเงินรวมทั้งหมดในเต้าอี้ แต่ว่ารายจื้อตี้เฮาเป๋นเจ้าภาพอุทิศไปนั้น เฮาได้เก็บไว้ว่า นี่เป๋นก๋านทำบุญไปหื้อผู้ตี้วายชนม์ หื้อเปิ้นได้กิ๋นได้ฮับได้ฮู้ เพราะเฮาก็ได้ทำมาเมินแล้วตี้ป่าเห้ว ว่าตุ๊ลุงเป๋นคนเผาคนมานักละ เฮาก็เอ็นดูเปิ้น เปิ้นบ่ได้กิ๋น บ่ได้บริโภค เปิ้นบ่ได้บุญได้กุศลจากลูกหลานตี้ บ่ได้อุทิศส่วนบุญกุศลหื้อเปิ้น เฮาต้องทำลักษณะแบบนี้นะ และหนังสือตี้ออกวันนี้เป๋นตั๋วร่าง ยังบ่ใจ้ตั๋วแต๊เตื้อ อันตี้มันตกหล่นไป เปิ้น จื้อเปิ้นบ่มี เปิ้นก็บ่ใค่ฮอม ต้องเอ่ยจื้อหื้อเปิ้นครบเนาะ มอบภาระหื้อตังเจี๊ยบก่อนไปดูแล เอาของจื้อหมู่จากกระดาษโตย หมู่ป่าล้อม หมู่บ้านเฮา กู้หมู่เหล่า หมู่วัดโต้ง หมู่วัดคิด เอาไปเดี๋ยวเปิ้นต้องมาใจ๊บริการตี้ป่าเห้ว ส่วนว่าบางคนไปอู้ว่าเทศบาลจะมาฮอมมาแป๋งหื้อ รอไปก่อน เพราะว่าเทศบาลมันตกลงกั๋นบ่ได้ ตั้งไอ้เทศบาลสันป่าตองเปิ้นก็บอกว่า ถูกต้อง บ่ต้องมาฮอมตวย เพราะนั้นมันยังไก๋อยู่ เพราะนั้นเฮาต้องจ้วยตั๋วเองก่อน อันนี้เลยบอกบุญบอกกุศลไว้ในลักษณะแบบนี้ก่อน ถ้าเฮาพร้อมเพรียงเรียงหน้าเรียบร้อยแล้ว วันตี้ 7 เมษา ก็มาถวาย ตี้บ่ได้เขียนเวลาว่าเวลาถวาย บางคนตี้มาถวายคนเดียว แต่มีกรรมการมานั่งฮับเนี่ย ตุ๊เจ้าก็พร้อมปั๋นปอนหื้อ เต้าฮอดวันค่ำนั่นนะ เนาะ เอาอย่างนี้ ถ้าบางคนบ่เข้าใจ๋ ก็บ่มาวัด บ่ได้ยินเสียง บ่ได้บอกหื้อ ก็เป๋นตี้ว่าไขว้เขว บ่ฮู้เรื่อง บ่ฮู้ราว แป๋กำอู้ เอากำอู้ไปแหม่ออก เป๋นสิ่งตี้บ่ไปทางเดียวกั๋น ก็เลยต้องชี้แจงพ่อง ก็ต้องได้อู้หลายเตื้ออยู่ บางทีไอ้หมู่ผู้ไม่หวังดีมันก็มีเนาะ ก็เลยต้องชี้แจงบอกหื้อหมู่เฮา ไอ้คนตี้ตั้งใจ๋ทำงาน มาอู้หื้อตุ๊ลุงฟังลักษณะว่าทำแล้วยังถูกตำหนิ ก็ขอ คือความตั้งใจ๋ของคนนะ เพื่อมาจ้วยตังวัดตังวา มาจ้วยงานส่วนรวม บางคนมาว่าหื้อเปิ้น ท่านั้นท่านี้ ฉะนั้นก็ขอหื้อ อย่างแม่นงเขาเนี่ย แม่ตุ๊เขาเนี่ย เปิ้นตั้งใจ๋เสียสละมานั่งเก็บสตางค์ผีต๋าย ศพละ 100 เนาะ หื้อโอกาส กฎเกณฑ์ต้องเป๋นกฎเกณฑ์ คนมาดูแลกฎเกณฑ์มาทำงาน ตั้งใจ๋มาทำหื้อ ก็จะไปว่าหื้อเปิ้นเยียะใด ตั๋วบ่เยียะ มือไม่พาย เอาเท้าลาน้ำ มันบ่ถูก ถ้าบ่มีคนลักษณะแบบนี้ มีคนอาสาสมัครจิตอาสา ใผก็จะมาทำงานหื้อกับส่วนรวม เพราะฉะนั้น บ่ต้องไปฟังหา การทำดี ทำในสิ่งที่ดี เทวดา ตั้งเบื้องบนบนหูบนหาง ไอ้คนตั้งรูปมันนินทามันว่ารับหน้ารับหลัง มันก็เป็นบาปในใจของเขาเอง มือไม่พายเอาเท้าละน้ำ ตุ เคยอยู่เคยดูแลผู้คนมันเยอะจำเป็นต้องได้เบรกมาตลอด แม้ ในสังคมในกลุ่มที่เขาอยู่ร่วมทำงานกับเปิ้ล ตั้งอำเภอตั้งผู้ใหญ่บ้านมันก็มีลักษณะแบบนี้ต้องคอยเบรกคอยห้ามคอยปราม เพราะนั้นก็ขอให้มีความหนักแน่นผู้คนทำงาน คนที่อาสามาคือหนักแน่น ถ้าคับข้องหมองใจ บ่ฮู้ไประบายอย่างกับไผ มาหาตุลุง เนาะ อ้างก็มานั่งหน้าพระเจ้านี่บ่นให้พระเจ้าฟังเนี่ย คือมัน สบายอกสบายใจ คุณต้อง ไปกึดอื่นกึดไก่แล้วก็ทำให้จิตใจสงบ พร้อมที่จะทำงาน แล้วก็มันเป็นบุญกุศลกับตัวเก่า ไอ้คนที่ว่าฮือ เขาก็บอกม่วนละ ถ้ามันแบบเป็นความจริงเขาต้องไปกึดละ อันนี้เป็นบอกบาปทางใจ เขาทำ สิ่งที่ดีก็คือบุญ ก่อนเลย ได้อู้ยาวไปหน่อยวันนี้ ในเช้าวันนี้ทุกคนตั้งใจมาเป็นวันพระวันใหญ่วันศีลหลวง ก็ จะต้องเขาจะได้ทำพิธีทางศาสนาไหว้พระรับศีล หลังจากนั้นก็ จากไป ปิ๊กไปถึงบ้านขอให้ไปนั่งสมาธิทำจิตใจให้มันปลอดโปร่ง โดยภารกิจที่เรามีอยู่เอามาบวช เขาก็ได้ออกไป กุมบาตรตอนเจ้า เพื่อไปโปรด เพื่อไปสร้างบุญกุศลเพื่อตัวเก่ากับเจ้าบ้าน ถ้าเอาบทไปกุมบาตรตอนเจ้าคนเฒ่าเพิ่งก็ท่าอยู่หัวบ้านหางบ้านเนาะ เดี๋ยวล่องออกไป มีขยมคอยเก็บอาหาร ได้ ขึ้นกองมาหัวบ้านมีถึง 3-4 เจ้าคนเฒ่าคนท่าอยู่ เดี๋ยวแบบเป็นโมงกลม ต่างออกกำลังเนาะ แล้วก็เอามา ถวายพระพุทธถวายพระเจ้า ถวายตุลุง เนาะ ก็เอาไปกินกัน เหลือก็แจก ก็ได้ทำภารกิจของสงฆ์ ก็ บอกพุทธทาจะไปคิดอื่นไกล ก๋านทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลทุกเจ๊าเป๋นอานิสงส์ ก็ขอตั้งใจ๋เยียะตลอดไป ในระหว่างตี้เฮาบวชกั๋นอยู่ตี้วัดนี่ ก็ขออำนวยอวยพรทุกๆ คนเนอะ ทำบุญ ไหว้พระ